วันนี้ก็มา สรุปแม่แรงนะครับ การซ่อมแม่แรง ก็ถ้าแม่แรงตัวเล็กนี้ก็จะง่ายก็ ถ้าเราใช้ไปก็เวลามันชอบลงนะครับ แบบเรายังขี้เกียจแกะซ่อมนะ ขี้เกียจมันยังไม่รั่วอะไรนะ แต่ว่าขี้เกียจแกะซ่อมเปลี่ยนซีลหมดทั้งหมดนะ เวลาขึ้นแล้วมันชอบลง ก็ ไอตัวที่ตูดมันนะ ก่อนเราโยกแยกแม่แรง มันจะมีตัวเกลียวปรับใช่ไหม อัด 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 แล้วถึงจะแยกขึ้นได้ใช่ไหม อัดแล้วขายก็จะลงไอตัวเนี้ย ก็จะมีโอลิงอยู่นะ โอลิง ส่วนมากเราเปลี่ยนโอลิงก็จะไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีตรงปลายมันนะครับ ตรงปลายที่เราเกลียวที่อัดไป มันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในนะ ส่วนมากจะเป็นลูกเล็กนะ ลูกเล็กประมาณสองมิล สามมิล พอเราใช้ไปเราอัดแยกเข้าแยกออกลูกปืนมันอัดเข้าในรูนะครับ ในรูข้างในอัดเข้าอัดออก หลายๆปีปุ๊บบ่า บ่ามันก็เริ่มสึกนะครับ ไอ้ลูกปืนลูกเล็กลูกเดิมมันก็ เอาไม่อยู่นะครับ เกิดช่องว่างมันก็จะเลยขึ้นแล้ว สักพักมันก็จะลง บางทีก็ไม่ลง บางทีก็ลง ให้เราเปลี่ยนลูกปืนเนี่ย สมมติลูกปืนนี้สองมิล เราก็เปลี่ยนให้เป็นสามมิล ถ้าเป็นสามมิลเราก็เปลี่ยนให้เป็นสี่มิลหรือสามมิลครึ่ง ให้ใหญ่โตกว่าเดิมประมาณครึ่งมิลหรือหนึ่งมิลนะครับ เปลี่ยนเสร็จเราก็ใส่แทน มันก็จะปิดรูสนิทนะ ปิดรูสนิท อันนี้ก็ เคล็ดไม่ลับนะครับ คืออาจจะเป็นเคล็ดลับก็ได้นะ ก็ถ้าใครขี้เกียจนะ ขี้เกียจ ยังขี้เกียจซื้อใหม่หรือว่ายังขี้เกียจรื้อซ่อมนะ แต่ส่วนมากก็ตัวเล็กนี้ก็ง่ายครับ เปลี่ยนรื้อซ่อมก็ง่ายครับ ก็ไม่ยาก ไม่ค่อยมีปัญหา การไล่ก็ไม่ยาก เพราะมันมีแค่รูเดียวส่วนมาก รูสองรูก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ไอแรงดันสุญญากาศมันจะไม่ จะไม่ตีกลับมากมายครับ แต่ส่วนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็จะบางยี่ห้อก็จะมีปัญหามากเลย เวลาเราซ่อมไปนะครับ เราซ่อมไปปุ๊บ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอะไรหมดละ อ่า แต่ส่วนมากที่มันรั่วหยดนะครับ รั่วหยดเป็นเพราะซีล ซีลหน้านะครับ ซีลตัวหน้าคอกระบอกเนี่ย ที่ไว้ อัดเนี่ยครับ อัด หกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะตัวเนี้ย ซีลตัวนี้เราต้องให้โตนะครับ ให้อ้วนนะ ให้ใส่ยากนิดนึง แต่เวลาใส่ต้อง เบาๆนะครับ เอาน้ำมันทาเดี๋ยวมันจะขาดหมุนๆ เอาให้ฟิตนะครับ ให้อ้วนๆ ถ้าเข้ามาตัวผอมเราก็เพิ่มอ้วนสักครึ่งมิลนะครับ ใส่ยากหน่อยเอาน้ำมันทานะ ถ้า ถ้ามันไม่เข้าแล้วก็เอาน้ำมันทาแล้วก็ค่อยหมุนนะค่อยหมุนเข้าใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะไม่รั่วนะ แต่สำหรับ กรณีที่บางกรณีที่เปลี่ยนเสร็จนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วมัน มันอะไรนะ โยกขึ้นแล้วมันก็ โยกโยกขึ้น พอกระดกมันก็ลงโยกขึ้นกระดกก็ลงคือแทนที่มันจะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมอันนี้เราโยก โยกลงมันขึ้นโยกขึ้นมาลงก็อยู่ที่เดิมครับประมาณที่เดิม ก็แสดงว่า มันทะลุนะครับ ข้างในนี้ ซีลเรานะครับซีลกระบอกเรามันรั่ว มันก็จะเลยเลยทะลุนะน้ำมันที่เราจะอัดนะครับ น้ำมันที่จะอัดใช่ไหมครับอัด อัด อัดตัว ลิงนะครับ ลิงออกมาใช่ไหม อ่าโอลิงออกมา โอลิงฮับออกมาเนี่ยที่เราอัดมามันก็จะลวกย้อนกลับ ย้อนกลับทำให้น้ำมันพอย้อนกลับมากๆน้ำมันหน้าน้ำมันหลังมันเกิดอาการ ปกติต้องมีน้ำมัน ข้างหลังนะครับที่เราอัดมันดันขึ้นมาใช่ไหมแต่พอรั่วน้ำมันมันก็มาอยู่ข้างหน้าด้วยอยู่ข้างหลังด้วย คราวนี้ก็น้ำมันอยู่ข้างหน้าก็บอกด้วยข้างหลังก็บอกด้วย โยก โยกขึ้น มันก็ขึ้นโยกลงมันก็ลงโยกขึ้นมันก็ขึ้นโยกลงมันก็ลง ก็ บางคนก็ การแก้ปัญหาก็คือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนโอลิงนะครับเปลี่ยนโอลิงให้ โอลิงกระบอกสูบให้ไม่รั่วนะครับ ให้ฟิตนะครับให้ฟิต ก็ตอนใส่ก็เหมือนเดิมนะอย่าให้มันขาดนะให้พยายามใช้น้ำมันนะครับ อาจจะระบีพยายามจะใช้นะครับมันบางทีมันอมทำให้ลูกยาง burn นะครับใช้ไม่กี่เดือนลูกยาง burn เสียนะครับ ให้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ บางรุ่น บางรุ่นเขาไม่ให้ขึ้นสุดนะ พอขึ้นสุดปุ๊บปลายกระบอก ปลายกระบอกตัวนี้นะครับ เขาจะบากไว้บากร่องไว้ ปอกกระบอกนะเขาจะบากร่องไว้สี่สี่ประมาณสองมิลนะ สามมิลบากไว้สี่ที่ เวลาโยกน้ำมันมันก็จะกลับโยกน้ำมันกลับแต่ถ้าเราโยกมากนะ โยกมากน้ำมันมันกลับคราวนี้หน้ากับหลังมันเท่ากัน คราวนี้ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับโยกขึ้นโยกพอลงมันก็ลงโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงไม่ไปไหนนะ ก็ ลักษณะนี้ก็เหมือนกับไอ้ กรณีที่ ลูกยางกระบอกสูบข้างในมัน ไม่ดีนะครับมันไหลย้อนกลับ แต่บางคนก็ยังขี้เกียจซ่อมนะครับ ขี้เกียจซ่อมก็ ให้ทำการ ลงแม่แรงสุดนะลงแม่แรงสุดแล้วก็ เติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันให้เต็ม เติมน้ำมันให้เต็มแล้วเราก็บิดนะครับ บิด บิดเฟืองให้แน่นนะครับ บิดเฟืองให้แน่น บิดเฟืองให้แน่นเสร็จปุ๊บ ให้เรายกนะครับ ใช้เท้าเหยียบนะ ใช้เท้าเหยียบแล้วใช้มือยก แล้วก็ใช้เท้าหน้าเหยียบ เหยียบเนี่ยนะ เท้าหลังก็เหยียบ เหยียบตรงนี้นะครับ เอ่อ อย่าให้มันลื่นนะครับ ถ้าลื่นแล้วเดี๋ยวมันจะหนีบมืออันตรายครับ เท้าหน้าเท้าหลังเหยียบ เอ้ย เท้าซ้ายเท้าขวาเหยียบ เหยียบไว้นะครับ เหยียบไว้แล้วก็เอามือง้าง มือง้างนี้ขึ้นมานะครับ ง้างแม่แรงขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ ให้สุดเลย แล้วเราก็ให้ทำการค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ทำการโยกนะครับ โยกด้ามแม่แรง สักประมาณ สามสิบ ทีนะครับ โยกให้แรงดันมันเข้านะครับ เราบิดแล้วนะ บิดเฟืองล็อกนะครับ แล้วก็โยกค้างไว้อย่างเงี้ย โยก โยกเสาแม่แรงนะครับ โยก หนึ่ง สอง สาม โยกเสาแม่แรง ขึ้นลงครับ ประมาณ สามสิบ ครั้ง ให้อากาศมันอัดเข้าไปในนี้ครับ เสร็จแล้วเราปล่อยนะครับ ปล่อยแม่แรงลงนี้ ค่อยๆปล่อยนะครับ มันก็จะลงประมาณครึ่งเดียวนะ ครึ่งเดียวของความสูง เสร็จแล้ว มันก็จะอยู่แค่นี้ครับ แล้วให้เราทำการโยกแม่แรงนะ โยกแม่แรงขึ้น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  แม่แรงเราก็จะใช้ได้ถึงระดับนี้ก็แบบใช้พวกโฟวินนะครับ มันก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าเราลงมาต่ำไม่ได้ ลงมาต่ำก็จะไม่มีแรงดัน เพราะว่าเราขี้เกียจซ่อมน้ำมันหน้าหลังมันรั่วถึงกัน มันก็เลยโยก โยกไม่ไปครับ โยกขึ้นก็ขึ้น โยกลงก็ลง ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ที่เดิมนะครับ ก็แต่เราขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วก็เหมือนได้แม่แรงยกสูงนะครับ แม่แรงสูงครับ ก็ ก็คือระดับ ระดับครึ่งหนึ่งนะ ประมาณสองคืบนะครับ ที่เราลงได้ ต่ำสุดสองคืบแล้วเราก็ขึ้นไปจนสุดมากเลยนะ จนสุดมากอย่างเงี้ย ถ้าเราขี้เกียจถอดนะ แต่ว่าตอนขึ้นเราก็ต้องใช้ตัวเล็กก่อนนะ ตัวเล็กขึ้นให้ได้ประมาณสองคืบ แล้วเราก็เอาแม่แรงตัวนี้ไปสอด เพราะแม่แรงที่เราน้ำมันรั่ว กระบอกหน้าไปกระบอกหน้ากระบอกหลังเท่ากันเนี่ย เราขี้เกียจเปลี่ยนนะ เราก็จะสามารถใช้ได้เฉพาะได้แค่ครึ่งเดียวนะ ลงได้แค่คืบเดียว สองคืบนะครับ การใช้งานเราก็ต้องเอาแม่แรงตัวเล็กๆนะ มาขึ้นก่อนนะครับ มาขึ้นให้ได้สองคืบ แล้วเราก็เอาตัวใหญ่เนี่ย ที่เราหยั่งไว้ได้แค่สองคืบ มาสอดแล้วก็ขึ้นนะ ก็คือเราจะได้แม่แรงที่ขี้เกียจถอดซ่อมก่อนนะครับ คือยังไม่อยากซ่อม แต่อยากใช้งานก่อน ก็เราก็จะใช้ได้ระดับนี้นะ ระดับนี้ ระดับประมาณสองคืบถึงสุดเลยนะครับ สุดสูงมาก ก็ระดับนี้ที่เราใช้ได้ เพราะเรายังขี้เกียจถอดซ่อมมันรั่วในกระบอก น้ำมันหน้าหลังมันไหลมาเท่ากัน แต่ก่อนขึ้นเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะตัวเล็ก ขึ้นให้ได้สองคืบแล้วก็ค่อยเอาแม่แรงตัวนี้สอดเข้าไป แม่แรงตัวนี้ก็คือเราใช้ระดับความสูงนะก็คือใช้ได้ สองคืบถึงสุดเลยนะสุดมากอะเป็น สูงท่วมประมาณหัวเข่านะครับ แต่ปกติแม่แรงทั่วไปมันก็จะได้ประมาณ อาจจะไม่ถึงนะครับถ้าถ้าตัวกลางนะ แต่ถ้าตัวยาวก็ถึงนะอันนี้ตัวกลางนะอันนี้ตัวกลางจะมีตัวใหญ่อีกขายาวนี้ อันนี้ก็ตัวกลางแต่เราปรับขี้เกียจปรับแบบขี้เกียจนะครับ ต่ำสุดสองสองคืบนะขึ้นมาสูงสุดอันนี้เขาเท่าระดับตัวใหญ่เวลา จะเจียจานเบรกอะไรก็สบายนะครับเนี่ยสูงมาก แต่ถ้าบางคนก็ ขี้เกียจรำคาญนะขี้เกียจรำคาญจะขึ้นเพราะว่าอันนี้มันต้อง มันลงต่ำได้แค่สองคืบถ้าลงต่ำกว่านี้มันก็จะต้องง้างใหม่นะครับ ก็ ต้องรื้อนะครับต้องรื้อใหม่ หรือเปลี่ยนซีลโอลิงให้แน่นแต่ถ้าบางทีซีลโอลิงแน่นแล้วก็ ก็อย่างว่าที่บางทีก็แกนนะครับแกนที่ เขาไม่ให้ขึ้นสุดนะครับปอกกระบอกเขาบากไว้นะครับสี่ที่ เวลาขึ้นสุดน้ำมันจะไหลกลับพอเราโยกสุดหลายๆรอบ น้ำมันหน้าหลังเท่ากันครับตอนนี้ก็โยกขึ้นโยกลงไม่ไป ก็ ถ้าขี้เกียจนะขี้เกียจ ถอดรื้อถอดรื้อไล่ใส่น้ำมันโยกใหม่มันก็จะดีเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเราขึ้นสุดหลายทีน้ำมันก็จะเต็มนะครับเต็มเท่ากันก็จะ โยกขึ้นขึ้นโยกลงลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะ ก็ปัญหาโลกแตกครับไม่รู้บริษัทครับบางบางยี่ห้อมันเป็นนะครับ ปวดกระบาลก็ส่วนมากก็ ซ่อมไม่ได้ทิ้งนะ อันนี้ก็ยังขี้เกียจนะยังขี้เกียจ ไอ้อันนี้เพียงแต่เขาบากไว้นะ เพียงแต่ถ้าเราจะให้กลับมาใช้งานเตี้ยได้เหมือนเดิมนะ ไม่ต้องยกสองคืบนะ ก็จะต้องถอดถอด ก็ขี้เกียจก็แค่ดึงสปริงออกหงายท้องแล้วก็ เอาคอม้านะคอม้าตัวใหญ่มาบีบข้างแล้วก็ เอาด้ามแม่แรงนะมาบิดตรงคอปากปากคอม้าเขาจะออกนะครับ แต่ต้องต้องรัดแน่นนะครับถ้าคนเดียวต้องใช้เชือกรัดนะครับ รัดคอม้าแล้วก็เอาด้ามแม่แรงเอา เอา ด้ามอะไรนะครับเหล็กงัดยางนะงัดปากคอม้ามันก็จะออกนะ แล้วขี้เกียจนะแล้วก็เอาน้ำมันออกให้หมดนะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มเหมือนเดิมแล้วก็โยกใหม่ก็จะเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็อย่างว่าขี้เกียจนะขี้เกียจก็ตัวนี้ก็กลายเป็นว่า ขี้เกียจรื้อก็คือใช้ระดับสองคืบนะ มันลงได้แค่สองคืบถ้าลงต่ำกว่านี้ไม่ได้มันก็จะ แรงดันเท่ากันนะครับน้ำมันเท่ากันโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นอยู่ที่เดิม ไอ้นี้ระดับใช้ได้คือสองคืบนะสองคืบ ถึงสูงสุดอย่างนี้เลยนะครับ แต่เราต้องมีตัวเล็กช่วยนะหรือแม่แรงแม่แรงตัวเล็กช่วยขึ้นให้สองคืบเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้ที่เราขี้เกียจซ่อมมันลงได้แค่สองคืบ แต่ก็ข้อดีก็คือการเจียจานนะ เจียจานเบรกหรือ ยกคลัตช์แบบว่า คนเดียวนะครับเอาเสื่อปูนอนมันก็จะสูงนะก็โอเคนะ ก็ไอ้ไอ้นี่ก็สำคัญนะบางรุ่นมัน ชัดซีเดี๋ยวนี้มันใหญ่นะครับ ชัดซีใหญ่เนี่ยเราต้องหาเชื่อมนะหาเชื่อมให้มัน เต็มนะเต็มชัดซีนะชัดซีรุ่นใหม่มันจะใหญ่ถ้ารุ่นเก่ามันจะเล็กนะรุ่นใหม่ชัดซีมันจะใหญ่นะเราก็ต้อง นี่ก็เชื่อมเชื่อม เชื่อมบ่าล็อกนะเชื่อมบ่าล็อก เพราะตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงอันตรายนะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะมันมันล็อกไม่ได้ มันก็จะร่วงชัดซีนะมันจะร่วงชัดซีอันตรายนะ แล้วบางทีเราเราไม่นิ่มนวลพอนะ หรือล้อเราฝืดอันนี้มันก็จะถลายร่วงนะครับ ถลายร่วงก็อันตรายนะ ก็ ถ้าบ่าใคร แคบนะครับชัดอมชัดซีไม่ได้นะครับกระบะอมชัดซีไม่ได้เราก็ต้องไป เนี่ยแต้มนอกนะครับแต้มนอก ล็อกไว้นะครับเนี่ยล็อกไว้ อันตรายนะครับเวลาลงอันตรายเวลาขึ้นไม่เท่าไหร่เวลาลงอันตรายมากมันลื่น ตอนขึ้นมันก็ลื่นนะครับแต่ลื่นไม่เท่าไหร่แต่ตอนลงอันตรายมาก เพราะบางจังหวะเราบิดบิดมันไวเกินนะ มันก็ลื่นลื่นหลุดนะหลุดจากชัดซีลงมาก็อันตรายนะเนี่ย ก็บางคนมันแคบนะรุ่นเก่ามันแคบเอ้ยรุ่นใหม่แคบนะ ถ้ารุ่นเก่ามันจะกว้างนะไอ้นี่รุ่นรุ่นใหม่มันแคบเราก็ต้องเจียเพิ่มนะเอ้ยเชื่อมนะครับเชื่อมบ่าเพิ่มเพื่อล็อก ล็อกชัดซีนะครับ เนี่ยขึ้นลงแรงก็ไม่หลุดนะครับ เพราะชัดซีมันวางอย่างนี้นะขึ้นลงแรงก็ไม่หลุด นี่อันตรายครับตัวนี้จำเป็นนะครับตัวนี้ถ้วยจานรับนะจำเป็นมาก แล้วก็ การขึ้นทุกครั้งใช้สามขานะใช้สามขาลองทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นแม่แรงใหม่อะไรก็ช่างครับ โอกาสมันอาจจะสุดตัวนะอันตรายนะ ขึ้นทุกครั้งก็ต้อง มีสามขาลองไว้เลยนะครับ บางทีขึ้นระดับเตี้ยปุ๊บก็มีสามขาระดับหนึ่งรอง พอขึ้นสูงเราก็ต้องสามขาระดับหนึ่งรองนะ อย่าไปขึ้นสูงจน ยังไม่ลองนะครับเพราะโอกาส พลาดมันจะมีอันตรายแม่แรงนี้ ก็เหมือนจะไม่อันตรายนะครับแต่แต่อันตรายนะถ้ามันพลาดมา ก็อย่าให้พลาดนะครับถ้าพลาดทีเดียวก็โอ้โหอันตรายมากครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็วิธีว่าทำไมแม่แรงโยกขึ้นโยกลงอยู่ที่เดิมนะครับ ก็เพราะว่าน้ำมันครับน้ำมันภายในกระบอก มันรั่ว เกิดการรั่วซีลมันไม่แน่นนะครับเหมือนตอนแรกๆน้ำมันหน้าน้ำมันหลังก็บอกเท่ากันก็เลยโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงอยู่ที่เดิม แต่อันนี้มันไม่ใช่นะไอ้รุ่นนี้มันดัน เขาไม่ให้โยกสุดนะไม่ให้ขึ้นสุดมากเขาดันไปบากนะบากบากเนี่ยบอกสูบ บากปลายบอกกระบอกสูบนะสี่ที่ เวลาโยกน้ำมันจะได้ไหลกลับอ่ะพอเราโยกเล่นมากๆน้ำมันไหลกลับหน้าหลังเท่ากันก็ คราวนี้ก็เกิดอาการ น้ำมันหน้าน้ำมันหลังเท่ากันโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้ ก็การแก้ปัญหาก็คือแค่เราถอดหรือถ่ายน้ำมันให้หมด แล้วเราแค่เติมน้ำมันเข้าไปให้เต็มแล้วก็โยกมันก็จะหายแต่ว่านี้ขี้เกียจนะ ขี้เกียจถอดนะเพราะ รื้อมาหลายรอบ ก็ บางทีก็ซื้อตัวเล็กมาเล่นนะก็ ตัวใหญ่ก็ขี้เกียจถอดนะไอ้ตัวใหญ่นี่ก็ไว้ระดับ ขึ้นรถโฟร์วินได้เลยนะเจียจานก็คือว่าลงได้แค่สองคืบนะ สองคืบถึงสุดเนี่ยสุดสุดๆเลย อันนี้ก็ จะ เป็นวิธีนะครับที่แบบบางคนก็งงว่ามันทำไมขึ้นขึ้นโยกขึ้นลงมันอยู่ที่เดิมนะครับก็ มันจะเป็นลักษณะเงี้ยไม่ไม่ซีลกระบอกรั่วภายในก็ ไอเขาไม่ให้ขึ้นสุดเขาบากปากบากปลายกระบอกไว้นะครับ สี่ด้านนะครับบากปลายกระบอกไม่ให้เรา ขึ้นสุดนะครับแต่เราไปโยกเล่นน้ำมันก็หน้าหลังมันก็ เท่ากันนะครับเหมือนเหมือนว่าเหมือนประมาณว่าอีกอย่างก็คือกระบอก ลูกยางกระบอกมันมันรั่วนะเวลาอัดมันก็ น้ำมันมันก็อยู่รั่วไปข้างหน้าข้างหลังเท่ากันนะครับก็โยกขึ้นโยกลงอยู่ที่เดิม ก็ขี้เกียจก็ง้างนะง้างแล้วก็บิดล็อกนะ ง้างบิดล็อกก็แยกสามสิบทีนะครับ ง้างขึ้นไว้นะครับ บิดแยกสามสิบทีแล้วก็ปล่อยมันจะลงครึ่งแล้วเราก็โยกแล้วก็ใช้เราได้ใช้งานแค่ สองคืบถึงบนสุดนะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีขี้เกียจนะบางคนขี้เกียจซ่อมนะ ก็ยังไม่มีเวลาลื้อนะครับก็ทำอย่างนี้ได้ครับ